โอเคสวัสดีครับเรามาดูกันนะครับวันนี้ผมจะมาตอบคาถามของลูกค้าหลายๆคนเนี่ยที่มีคําถามว่าทําไมเครื่องเนี่ยสตาร์ทไม่ติดกันนะฮะเรามาดูกันว่าเกิดขึ้นเพราะว่าสาเหตุใดหนึ่งนะครับผมใส่ทานทานใส่ถูกค้างนะครับผมบวกใส่บวกลบใส่ลบนะครับครับผมจากนั้นเช็คตรวจด,ดูก่อนนะครับว่าหัวเทียนเนี่ยมีไฟฟ้าไหมมันทํางานไหมนะครับโดยการปั๊มนะครับปั๊มเบา อ่าจะมีเสียงนะครับอ่าแสดงว่าอันเนี้ยมีเสียงแสดงว่ามีไฟฟ้าละอันที่สองครับดูครับว่าตรงนี้เปิดไหมบิดตรงนี้ได้หรือ,อยังครับถ้าบิดแล้วลองสตาร์ทดูครับเบาๆครับอ่าเนี้ยมีเสียงออกแอกออกแอกเนี้ยแสดงว่าทํางานละอันที่สามนะครับเราก็ลองปั๊มดูครับ ถ้าปั๊มไปแล้วถ้าเกิดไม่ติดไม่ต้องตกใจนะครับน้ํามันอาจจะท่วมได้เราปิดนะครับปิดปิดและสูบเบาๆครับสามสี่บจากนั้นครับให้บิดกลับมาที่เดิมมาเปิดวาล์วน้ํามันเหมือนเดิมแล้วลองสตาร์ทอีกครับห้านสิบอ,อย่างนี้ไม่ติด ไม่ติดก็เหมือนเดิมครับปิดถ้าไม่ติดนะครับสมมติแม่นไม่ติดปิดแล้วก็สูบเบาๆ3-4ครั้งจากนั้นครับเปิดสตาร์ทใหม่สูบเบาๆสูบเรื่อยๆครับ5-10ครั้งาไม่ติดไม่ต้องสใจครับปิดสูกเบาๆ3ครั้งนั้นเปิดครับ i sí, วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผมถ้าเราอยากจะให้น้ํายาเนี่ยนะครับน้ำมันติดในปริมาณที่ง่ายขึ้นนะครับก็คือควรจะใส่ตัวน้ามันเป็นซิอตัวนี้นะครับในปริมาณที่มากขึ้น